งเกตว่าวันที่ท่านมีคำสั่งในวันพุธ
ค่ะ
แล้วนัดให้คุณแพทองธารกับเลขาสมชเนี่ยมาให้การมาให้ไต่สวนเนี่ย
นั่นน่ะสิ
วันพฤหัส ส่วนวันอ่านคำสั่งเนี่ยเป็นวันศุกร์
อืม
คือทำไมไม่พุธทั้งหมดหรือพฤหัสทั้งหมดศุกร์ทั้งหมดมันมีแล้วพอดีวันพฤหัสก็ไปตรงกับวันเกิดอาจจะเป็นเหตุบังเอิญแต่ ที่ต้องดูคือคุณแพทองธารไปแน่นอนใช่ไหม
เน้นจะรู้ไหมอาจจะทำบุญตักบาตรอยู่ก็เลยไปไม่ทันไหมคะ
คือเลขาธิการสมชเนี่ยท่านต้องไปแน่
อืม
นะครับเพราะอยู่ในรายชื่อ5คนที่คุณแพทองธารส่งชื่อไป แต่ตัวคุณแพทองธารเนี่ยนะครับก็คงจะ มีความลำบากใจหน่อยนึง
ค่ะ
ทำไมรู้ไหมครับเพราะถ้าดูจากรายชื่อที่ส่งไปไม่มีชื่อตัวเองนะครับว่าจะขอไปให้ศาลไต่สวนไม่มี
ค่ะ ค่ะ
แต่ศาลเนี่ยเป็นคนระบุว่าให้คุณแพทองธารผู้ถูกร้องเนี่ยไป
อืม
แล้วแถมมีถ้อยคำต่อท้ายมานะครับซึ่งผมตั้งข้อสังเกตเอ๊ะศาลทำไมใช้ถ้อยคำแบบเหมือนกับย้ำ
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าไม่ไป นะถือว่าไม่ติดใจ เหมือนกับต้องมานะ ไม่มาเนี่ย
เหรอ อันนี้คือภาษาใช่ไหมคะถ้าไม่ไป
คือผมเป็นข้อสังเกตของผมนะผมก็มองว่าถ้าคุณแพทองธารไม่ไปเนี่ยเห็นจะไม่รอด
ค่ะค่ะถ้า
ไปเนี่ยยังมีโอกาสสู้รอดไม่รอดอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ อืม
แต่ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับ ท่ามกลางข่าวลืออันนี้เนี่ย มันเต็มไปด้วยการเฝ้าติดตามดูของประชาชน
ค่ะ
และประเทศไทยเคยมีตัวอย่าง ที่ศาลรัฐธรรมนูญยุคสมัยมี 15 คน คดีซุกหุ้นคุณทักษิณภาคหนึ่งเนี่ย ที่เนี่ยนะครับให้คุณทักษิณรอด ด้วยเสียง 8-7 และเหตุผลของฝ่ายรอดก็ไม่ได้เหตุผลทางกฎหมาย อย่างชัดเจนเป็นเรื่องคะแนนเสียงเลือกตั้งกันเสียด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราไปติดตาม
อืม
คำวินิจฉัยส่วนตนของประธานศาลรัฐธรรมนูญในขณะนั้นเป็นปรัชญาของประเทศในเวลานี้เลย เพราะการเปิดประตูนะครับนำไปสู่เรื่องราวต่างๆความเป็นจริงนั้นถ้ายึดตามข้อกฎหมายเนี่ยนะครับตามหลักนิติศาสตร์ ไม่ใช้หลักรัฐศาสตร์ความจริงรัฐศาสตร์ก็เป็นรัฐศาสตร์ผิดปกตินะ
อืม
ในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต และหลายคนชีวิตในบั้นปลาย การยอมรับนับถือเนี่ย นะครับหายไปจากบรรดาลูกศิษย์ลูกหากันมากมาย เพราะฉะนั้นมาคราวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เชื่อข่าวลือ นะครับแต่ว่าในส่วนของภาคประชาชน
ค่ะ
ไม่ได้มีการวิตกอะไรวันที่ 21 เนี่ยก็นัดไปที่สภามีลานประชาชนจุคนได้ 2,000 แต่จะไปพูดเรื่อง MOU 43 44 และก็เรื่องสถานการณ์ต่างๆณขณะนี้
ค่ะ
นะครับผมเชื่อว่า ใครก็ตามเนี่ยนะครับทำกรรมเวรไว้กับชาติบ้านเมือง นะครับในเรื่องข่าวลือณปัจจุบันนี้
ค่ะ
อย่างไรไม่รอดพ้นสายตา
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ